เออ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 เฮ้ยม้า เฮ้ยม้า ฟันแม่ง ฟันม้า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  เฮ้ย ให้นางมาอู้เป็ดเลยเหรอ อย่างนี้ก็เสร็จกูดิ เอาเป็น รองเท้า คิดก่อน หัว ถ้าสมมติทำกางเกงหก กูจะไปคิดอะไรกูก็ ทำรองเท้าเนี่ย ทำรองเท้าใส่เดี๋ยว ทำรองเท้าใส่ แล้วก็ ช่างมันเถอะ เฮ้ย นั่นมันแก๊งแมงมุมแก๊งปีเตอร์ปาร์เกอร์ ตีเลยตีต้องตีให้ตาย แมงมุมพันนี้ต้องตีให้ตายโอ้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 ใจเย็นเพื่อนบ้านที่แสนดี อุ๊ลุมไม่ดีนะลุมเป็นทางเลือกที่ไม่ดีนะ เอาลุมเหรอมาดิหนึ่งหนึ่งไหมล่ะหนึ่งหนึ่งไหมล่ะ กินแป๊บหิว มา ทำอะไรดีวะ เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวดลิ เจอแต่ขวดลิ ยิงซอมบี้ ยิงซอมบี้ดิยิง กูบอกให้มึงยิงซอมบี้ ไม่ใช่ยิงกู สัตว์ โอ้ช่างแม่งเลย ติ สเต็ปมือโปรสเต็ประดับมือโปร กินเลย นะ เฮ้ยเจอเหล็ก ก้อนเดียวเอง <laughs> ก้อนเดียวเองเหรอ โอ้ งกชิบหายเลย ให้ก้อนเดียว โอ้โอ้โอ้ย เอ้ยลาวา ดูเหล็กหน่อย6ก้อน ไปดีเอ็นได้แล้วเนี่ยเฮ้ย ทำประตูไง แต่เราไม่มีน้ำมาดิแถวนี้ไม่มีน้ำ เฮ้ย ถ้ามีน้ำแถวนี้ก็ดีดิ โอ้ย ระเบิดเลยไอ้งัว เออถ้าแถวนี้มีน้ำน่าจะดีนะ แล้วก็โอ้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  เฮ้ย โอ้ขอบคุณครับแม่งประดานพรให้กู อย่างแรกมันมีเตาเผาไหมไม่มีเอาไว้สัก โอเคโอ้โห แก๊งหน้าผี ไปดีกว่าออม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  วางโต๊ะครับ ครับเตาเผามึงอย่ามาเห็นกูตอนนี้นะโอ้แต่สิ่งที่มองเห็นกูไม่ใช่มีแค่คนเดียว นะสิ นี่เขาเรียกว่า ฟันหนึ่งได้ถึงสอง ไอสัตว์ เช็ดเมียม มากินเรียบร้อยได้โปรตีน โอเคเราได้เตาแล้วก็วางเตาปึ๊บ วางถ่านวางเหล็ก แล้วก็วาง นี่เครื่องปั่นไฟแล้วก็ วางเตียงโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อหน้าผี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  ตกใจหมดว่าอะไรตีกู หน้าผีนี่เอง ตกใจหมดเลยครับหน้าผี หน้าผีทำผมตกใจ ทุกคนกำลังสงสัยว่าผมกำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวผมทำอะไรดู นี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ระฆังแห่ง แชนได้น้องโอ้ยระฆังแห่งแชนได้ นอนเลยไม่สนลูกใครเฮียนอนกูนอนหมดอะ โอเค ตอนนี้ เป้าหมายของเราตอนนี้คือไป เขาเรียกอะไรวะไปนรก ไปนรก ไปนรกกัน โอเค โอเคเหล็กเราได้แล้วเราก็เผาเนื้อต่อ ต่อไปเราก็จะเอาเหล็กนี้มาครับเป็นถัง หลังจากที่เราได้ถังเราก็ทำดาบดีรออะไรล่ะ ทำดาบ ดาบมา ปึ๊บส่วนเหล็กอีกหนึ่งก้อน ทำโล่แล้วกันเผื่อโล่แตกไง คิดในด้านดีไว้ เผื่อโล่แตกเผื่อโล่แตก เผื่อโล่แตก เผื่อยามวิกฤต ใช้โล่มากเกินไปโล่แตก นี่ ครับเราเผื่อไว้ เผื่อโล่ระเบิด โอเค ดาบเราจะแตกอยู่แล้วเนี่ยเลยครับดาบก่อน เดี๋ยวดาบไม่มีใช้ ตักน้ำเลย เอา ระยะ อ๋อซิกซ้ายโอ้ยค่อยขวาคลิกขวา สมองกูไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานสมองกูไปหมดแล้วโอเค ต่อไปเราก็ ทำไงวะอ๋อ มันมีหลักสูตรโอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยอย่าหมดอย่าหมด เฮ้ย ก็ยากอยู่ดีแหละ มา เราก็จะ ยากว่ะ เอาอย่างนี้ จัดใหม่เมื่อย เอ้า What the fuck is that? ช่างมันเถอะ เราใช้หลักสูตรเราเดียว อย่างนี้ เหลือลาวาตรงนี้ไว้ เราก็จะ ขุดหลุมวางน้ำไว้ โอเค เราก็ ไม่รู้ทำไงอะ เราก็ ยังไงวะ ไม่ได้ทำนานละ นี่เหรอ น่าใช่แหละ ผมมีหลักสูตรของผมอยู่ หลักสูตรอย่างนี้ นี่คือหลักสูตรผม ใครจะพูดอะไร ใครจะต่อล้อต่อเถียงอะไรผม นี่คือหลักสูตรของผม ไม่ใช่หลักสูตรของพวกคุณ นี่เหมือนเป็นหลักสูตรผม โอเค แล้วก็ตักน้ำ ลาดลง เอ้ย ลาวา ลาวา เสียวลาวาระเบิด เสียวลาวาหาย โอเค อันนี้หลักสูตรผมนะผม ตักมา แล้วก็ ปูอะ หลักสูตรผมนะผม ใครจะมาเถียงอะไรผม อันนี้คือหลักสูตรของผม ถ้าปกติมันจะอยู่ในนี้ โอเค ใช่ปะ เอ้า ข้าเดาผิด โอ้ย แม่งเสียน้ำฟรี เฮ้ย ยังมีหนทางอยู่ เฮ้ย ยังมีหนทางอยู่ เธอทำผิดไม่เป็นไร แต่เรายังมีหนทางอยู่ เฮ้ย ไอ้สัส แล้วหนทางตอนนี้กูกำลังจะหายไป กันน้ำก่อน แผนเราไม่ค่อย work ว่ะ แบบเก็บ เอาเมาส์ลาดตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก กันก่อน กัน โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเค ใช้เวลานานเป็นบ้าเลยว่ะ การที่กูจะไปนรกได้เนี่ย ผู้เล่นใหม่เล่น Minecraft ก็งี้แหละ เหมือนผมนี่แหละ <laughs> ผู้เล่นใหม่เล่น Minecraft ก็งี้แหละ อันนี้พังไปละ เดี๋ยวจะทำอันใหม่ตรงนี้ มันเผลอพลาดไปนิดหน่อย ลาวาพอไหม พออยู่ มันมี infinity อยู่ แล้วก็ วางตรงนี้ มานี่เลยลาวาน้อย แล้วกูจะไปหา pickaxe จากไหนวะ อ๋อ ไอเหล็กหนึ่งก้อนเมื่อกี้ผมน่าจะเก็บไว้ เพราะก่อนหน้านี้มีกรวด ไอตรงนี้มันมีกรวดผมจำได้ ไอแถวนี้มันมีกรวด อ้าว แล้วผมก็เผื่อเอาเหล็กหนึ่งก้อนที่มีเมื่อกี้เอาไปทำเหล้าแล้ว ไอจริงเก็บไปสักก้อนหนึ่งเอาไปทำ pickaxe ก็ไปนรกแล้ว ไอ้งัว โอ้ยไอ้เอ้ย กูนี่มันจริงๆ โอ้ย ไม่เก็บเหล็กหนึ่งก้อนไว้อะ แม่ง <laughs> เนี่ยมาเสียโอกาสตอนเนี้ย <laughs> กำลังจะได้ดิบได้ดีแล้วแม่งเสียโอกาสตอนเนี้ยแหละ เออ โคตร โคตรงัวเลย โอ้ย เนี่ย กรวดตรงนี้ก็มีเนี่ย ทำไมเมื่อกี้ไม่เก็บเหล็กไว้วะ เอาลาวา โอ้ ลาวายังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ยังพออยู่ ยังพออยู่ นึกว่าหมด แล้วก็ คัดเดากัน เดี๋ยวตาย โอเค เราก็จะ <laughs> ใครมาด่ากูนะว่าโง่นะ ด่าไปเลย กูโง่จริง ไม่มีอะไรจะเที่ยง ด่าไปเลย <laughs> หมด ลาวาหมดแล้ว อันสุดท้ายวางผิด1วิคือตาย มา เชียละ เอาลาวาเทกับที่เดิม คาดเดาน้ำผิด คาดเดาน้ำผิด ต้องเอาน้ำนี่ แล้วก็ ยังไงวะ หลักสูตรผม คันสมองระดับเทพเจ้าอย่างผม และรีบไปตามลาวา ฮึบ แล้วก็พุ่งมาอย่างนี้ แล้วก็วาง ป๊อก โอเคได้แล้ว แล้วก็ตักน้ำมา ประตูใช้งานได้ไหม ใช้ได้ใช่ไหม เออ เนี่ยได้แล้วเนี่ย แล้วก็เหลือหาฟลินต์ เอามือทุบนี่แหละ โอ้ย โอกาสออกยากจังวะ ฟลินต์เนี่ย มันคงไม่ออกง่ายๆให้เราหรอก เชื่อเถอะ อีกนาน ต้องขุดเงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อเอาฟลินต์แค่อันเดียว ไม่ไหว Flint มันหายากจังวะ Flint มันหายากจังเลย เฮ้ย ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ นี่ flint ต่อไป ไปหาเหล็ก เมื่อกี้เราเผลอเอาเหล็กหนึ่งก้อนอันสุดท้ายของเราไปทำเป็นโล่แล้ว โง่จริงๆเลยกูเนี่ย ไม่น่าเอาเหล็กก้อนสุดท้ายที่เก็บไว้เมื่อกี้เอาไป โอ้ย กำลังบ่นอยู่เลย มามะ โอ้โห กำลังบ่นอยู่เลย ผมกำลัง โอ้ย อยู่ตรงนี้ แม่ง โชคชะตาห่าแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็เอาเหล็กไปเผา ใกล้จบคลิปแล้วโว้ย ใกล้จบคลิปแล้วโว้ย เร็วๆหน่อยสิ กูอยากรีบจบคลิปแล้ว โอเค มันจะนานเกิน เราก็จะเอาเหล็กผสมกับ flint เป็น pickaxe หลังจากนั้น pickaxe แบ้มึง <laughs> เฮ้ย ที่จุด แล้วก็โป๊ะ แล้วก็ เอ้ย เอ้ย ยืย ยืย เอา ไม่ไปสักทีนะ เอาไปดิ เอาไปดิ ไปเลย ไปดิ เอาไปดิ เอา เอา อ๋อ โหลด โหลด กูนึกว่านรกจะไม่รับกูแล้ว แบบคนกูนี่มันชั่วขนาดแบบนรกยังไม่เอาอย่างเงี้ย โอ้ กูจะเสียใจมาก โอเค ตอนนี้เราได้มาที่นรกเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กูเกิดใกล้ลาวาเลยนี่หว่า โอเค เราก็กลับก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของเรา อ๋อ มันไปแต่มันโคตรนานเลย เป็นชั่วโมงเลย โอ้โห โคตรนานเลย นึกว่านรกจะไม่รับกูแล้ว โอเค ขอนอนตื่นเป็นการจบคลิปแล้วกัน โอเค ทุกคน เจอกันวันพรุ่งนี้